ไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรก็ตาม ถ้าคุณอยากจะรวยขึ้น อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณจะต้องศึกษาและมีความรู้ 3 ทาง เป็นรูปตัวทีแบบนี้ พูดง่ายๆ คือคุณจะต้องรู้ลึกในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยรู้ลึก ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องรู้กว้าง ในอีก 2 ด้าน ด้านอะไร ข้อที่ 1 สิ่งที่คุณจะต้องศึกษานะ คุณจะต้องมีความเชี่ยวชาญ ความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งในสายงานนั้นๆย้ำนะ ความเชี่ยวชาญคือต้องรู้ลึก รู้จริง รู้กระจ่างจะต้องมี ไม่ใช่แค่คุณทำงานในสายงานนั้นนะ เช่น คุณแค่แบบทำงานแผนกกราฟิก แค่ทำงานแต่ไม่ได้รู้ลึกไอ้นี้ไม่ได้นะ คือคุณต้องมี สักทักษะหนึ่งอะที่คุณจะต้องเชี่ยวชาญ ทักษะด้านการเงิน ทักษะด้านบัญชี ทักษะด้านการออกกำลังกาย ทักษะด้านการดูแลสุขภาพ หรือเป็นพยาบาล เป็นหมอนะครับ ด้านการแพทย์ คุณจะต้องรู้ลึกในด้านหนึ่งอะไหนใครนะครับ รู้ลึกในด้านไหนบ้างลองพิมพ์มา บางคนรู้ลึกในด้านภาษาอังกฤษก็ได้ แต่ต้องมีก่อน ต้องมีก่อน ถ้าไม่มีหาเงินไม่ได้ครับนะครับ รายได้เกิดจากทักษะครับ แต่คุณจะต้องมีทักษะอีก 2 ด้าน ถ้าคุณอยากจะรวย คุณจะต้องมีทักษะด้านการตลาดและการขายนะครับ และอีกด้านหนึ่งคือคุณต้องมีทักษะด้านธุรกิจและการเงิน โอเคไหม ความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่ง ต้องลึก ในขณะเดียวกันคุณต้องรู้กว้างใน2ด้านนี้อาจจะไม่ต้องรู้ลึกถึงขนาดที่เป็นนักการตลาดระดับโลกระดับประเทศระดับองค์กรใหญ่ไม่อาจจะไม่ต้องขนาดนั้น แค่คุณรู้เรื่องการตลาดการขายนิดหน่อย รู้เรื่องการเงินทำบัญชีเป็น รู้ว่าคุณจะต้องหยิบจับอะไรมาใช้ทำเงินให้กับความเชี่ยวชาญของคุณเท่านั้นเอง แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมคุณ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ปัญหามันอยู่ที่ถ้าวันนี้คุณเรียนจบมาแล้วคุณไม่ได้ศึกษาต่อ คุณจะมีไม่ครบ 3 ด้าน ปัญหาคือโรงเรียน หรือมหาลัยสอนเราแค่ด้านนี้ด้านเดียว โรงเรียนมหาลัยการศึกษาไทย สอนให้เรารู้แค่ด้านใดด้านหนึ่ง เขาสอนเราแค่อย่างเดียว จริงไหม ดังนั้นต่อให้วันนี้คุณเรียนด้านนี้ไอ้ด้านนี้แล้วคุณได้เกรด 4.00 นะ คุณไม่รวย ถึงรวยก็ต้องรวยทำงานหนักอะอารมณ์แบบเป็นหมอที่แบบไม่มีเวลารักษาสุขภาพไม่มีเวลาดูแลสุขภาพเข้าเวรเข้าอะไรตลอด นะ หรือเป็นอาชีพอะไรก็ตามที่แบบแม่งต้องทำงานหนักอะอาจจะได้เงินเยอะก็จริงแต่ต้องทำงานหนักอะ เพราะคุณเชี่ยวชาญในด้านเดียวอะหรือเป็นแอร์โฮสเตสสมมติเป็นแอร์โฮสเตสอย่างเงี้ยก็เชี่ยวชาญในด้านเดียวไงต่อให้คุณได้เกรด 4.00 ก็ตามเหอะ คุณเป็นตำรวจได้เกรด 4.00 ก็ตามเหอะคุณเป็นอะไรก็ตามต่อให้คุณแบบได้เกรด 4.00 คุณรวยยาก ถ้ารวยก็อาจจะแบบมีตังแบบไม่ค่อยมีเวลา ความรวยมันต้องมี 3 อย่างอ่ะคือมีสุขภาพที่ดี มีเวลาและมีตังค์ถ้ามีตังค์ไม่มีเวลาไม่สุขภาพไม่ดีไม่นับว่ารวย ถ้ามีตังค์มีเวลาไม่มีสุขภาพก็ไม่รวย ต้องมี 3 อย่าง รวยจริงๆต้องมี 3 ด้าน ตังค์เวลาสุขภาพ ปัญหาคือมหาลัยโรงเรียน หรืออะไรก็ตามแต่สอนคุณแค่ด้านเดียวจริงไม่จริง ซึ่งทีเนี้ยนอกจากคุณไม่รวยแล้วเนี่ยคุณยังกลายเป็นส่วนประกอบของเครื่องจักรผลิตเงินของคนอื่น คุณลองนึกภาพนะ สมมุติว่าไอ้ตัวทีนี้มันคือบริษัทบริษัทหนึ่งไอ้ตัวทีนี้มันคือเครื่องจักรผลิตเงิน หรือบริษัทของใครคนใดคนหนึ่ง เขาก็จะจ้างคุณนะคุณอาจจะจบ MBA จบการตลาดมาเขาก็จ้างคุณมาเป็นแขนซ้าย คุณอาจจะจบการเงินจบบริหารธุรกิจ เขาก็จะจ้างคุณมาเป็นแขนขวา คุณเชี่ยวชาญด้านไหนล่ะ เขาก็จะจ้างคุณมาเป็นขาให้กับเขา มาเป็นเครื่องจักรผลิตเงิน เพราะคุณไม่รู้ใน 3 ด้านนี้ไงครับ คุณเลยถูกจ้างให้ไปเป็นชิ้นส่วนของเครื่องจักรตัวทีนี้ให้คนอื่น คุณเก็ตไหม เขาก็จะจ้างคนที่เก่งในข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 แล้วเอามาประกอบกันแล้วเป็นบริษัท แล้วช่วยผลิตเงินให้กับเขา คุณก็ทำงานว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 นส่วนเจ้าของบริษัทก็จะขึ้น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 แบบนี้ไงครับ คุณเข้าใจปะ?